สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน ตอนนี้เราก็ยังเรียนอยู่กับการเรียนในระบบในระบบของออนไลน์นะคะ หรือออนไซต์อยู่ที่บ้าน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนก็ยังดำเนินไปปกตินะคะ จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนาจะปกตินะคะ ไม่มีการแพร่เชื้อภายในพื้นที่นะคะ วันนี้คุณครูก็จะสอนในบทที่เจ็ดนะคะ ในส่วนในบทที่แปดนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในบทที่แปดของเราก็คือการบอกตำแหน่งและอันดับที่ วันเมื่อวานเด็กๆก็ได้เรียนกันไปแล้วกับเกี่ยวกับการรู้ถึงตรงกลางนะคะ ขวามือ ขวามือ ซ้ายมือนะคะ และทำแบบฝึกหัดลงในสมุดกันแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็คงจะไปโรงเรียน เอาเมื่อวานเด็กๆไปโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆไปโรงเรียนแล้ว แล้วก็ผู้ปกครองไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็คงจะได้รับหนังสือแบบฝึกหัดมาแล้ว วันนี้คุณครูก็จะให้ทำในแบบฝึกหัดบ้างนะคะ การบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ วันนี้จะเรียนในเนื้อหาอะไรและเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ เราจะเรียนในเรื่องของการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนแล้ว เด็กๆสามารถที่จะบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ โดยใช้คำที่ใช้ในการบอกตำแหน่ง จำกันได้หรือเปล่าเอ่ย เมื่อวานคุณครูสอนคำว่า ตรงกลาง ซ้ายมือ ข้างซ้าย ข้างขวานะคะ แล้วก็จะมีคำเพิ่มเติมมาให้นะคะ ในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูค่ะ ทบทวนของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เรามาดูลู่วิ่งของเด็กๆผู้ชายสี่คนที่เขาจะวิ่งแข่งกัน เมื่อวานเด็กๆเข้าแถวแล้ว วันนี้เด็กๆจะวิ่งแข่งกันค่ะ ลู่วิ่งที่หนึ่งก็คือเด็กชายขุนนะคะ ลู่วิ่งที่สองชื่ออะไรเนี่ย อ่า ชื่อรอนหรือเปล่านะคะ ลู่วิ่งที่สามชื่อเด็กชายนะคะ พัดไหม แล้วก็ลู่วิ่งที่สี่ก็คือเด็กชายนัทนะคะ เขาบอกว่าขุนวิ่งในลู่อะไรของดอนนะคะ ข้างซ้ายหรือข้างขวาคะ เด็กผู้ชายลู่วิ่งที่สองนี่คือดอนนะคะ ขุนวิ่งในลู่ข้างอะไรของดอนคะ ยึดดอนเป็นหลัก ดูสังเกตดีๆนะคะ ขุนอยู่ด้านไหนคะ ขุนอยู่ข้างซ้ายของดอนนั่นเองนะคะ ส่วนพัดล่ะคะ พัดอยู่ในลู่วิ่งที่สาม พัดวิ่งในลู่ด้านไหนของดอน นี่พัดนะคะ นี่คือพัด อันนี้ก็คือดอนนะคะ นี่คือพัด อันนี้ก็คือดอนนะคะ พัดวิ่งในลู่ข้างไหนของดอนคะ ค่ะ พัดวิ่งในข้างขวาของดอนนะคะเรียกข้างขวานะคะ นี่คือการใช้คำข้างซ้ายและข้างขวานะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ การนั่งนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับนอกจากข้างซ้ายข้างขวาตรงกลางแล้วก็ยังมีคำอื่นๆอีกนะคะ มีเด็กนั่งเชียร์นะคะ เชียร์เพื่อนๆวิ่งแข่งขันกัน เรามาดูว่าการนั่งบนอัฒจันทร์ตรงนี้ใครนั่งตรงไหนกันบ้างค่ะ เรามาดูนะคะ เขาบอกว่าใครนั่งข้างหน้าอ้อม เราต้องหาอ้อมไม่เจอก่อน อ้อมอยู่ตรงไหนคะ อ้อมอยู่ตรงนี้ อ้อมอ้วนๆนะคะ นี่คืออ้อมนะคะ นี่คืออ้อมนะคะ อ้อม อ้อมใครนั่งข้างหน้าอ้อม เรามาดูข้างหน้าอ้อมคือใคร ข้างหน้าอ้อมคือใครคะ ข้างหน้าอ้อมก็คือชออายอฉาย เด็กหญิงฉายนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้างหน้าอ้อมคือใครก็คือฉายนะคะ ต่อมาค่ะ การถามถามได้หลายอย่างมากนะคะ ใครนั่ง ใครนั่งข้างหลังฉาย นี่คือฉาย ใครนั่งข้างหลัง ข้างหลังฉาย ข้างหลังฉายก็คือใครคะ ก็คือ คือใครคะ ก็คืออ้อมนั่นเองนะคะ ก็คืออ้อม ข้างหลังฉายก็คืออ้อมนะคะ ต่อมาข้างขวาของโอค่ะ เราต้องหาโอให้เจอก่อน โออยู่ไหนจ๊ะอ่ะโออยู่นี่ค่ะ โอนั่งข้างหน้า บอกว่าข้างขวามือ เรายึดขวามือของโอนะคะ นี่คือขวามือนะคะ นี่ขวามือของโอ ใครนั่งข้างขวาของโอ หรือข้างขวาโอคือใครคะ ข้างขวาโอก็คือฉายนั่นเองนะคะ และดูต่อมาค่ะ เขาถามว่าใครนั่งข้างขวาของว่าน เราก็ต้องหาว่านก่อนนะคะ ว่านอยู่ตรงไหน อ่า ว่านอยู่ตรงนี้นะคะ ว่านอยู่ตรงนี้ ใครนั่งข้างขวามือของว่านนะคะ ขวามือของว่าน นี่คือข้างขวานะคะ ขวามือ ขวามือของว่านก็คือโอนั่นเองนะคะ ต่อมาข้างซ้ายของโอคือใคร ข้างซ้ายนี้คือซ้ายมือของโอนะคะ นักเรียน ไม่ใช่ความมือของนักเรียนนะคะ ซ้ายมือของโอ ซ้ายมือของโอก็คือว่านนั่นเองนะคะ ซ้ายมือของโอก็คือว่านนะคะ อ่า ต่อมาใครนั่งข้างซ้ายของเดียว ข้างซ้ายของเดียว ดอเอียววอเดียว หาเดียวให้เจอ อ่า นี่เด็กชายเดียวนั่งตรงกลาง ตรงกลางค่ะ ข้างซ้ายของเดียวนะคะ ซ้ายมือของเดียวคือเด็กหญิงรุ้งนะคะ เด็กหญิงรุ้ง ต่อมานกนั่งระหว่างใครกับใคร นก หาเด็กหญิงนกค่ะ อ่าเด็กชายนก อ่านก อ่านกนั่งตรงนี้ นกนั่งระหว่างใคร ระหว่างแปลว่าตรงกลางนะคะ แปลว่านักนกนั่งระหว่างใครกับใครนะคะ นกนั่งระหว่างเด็กชายปลื้มและเด็กชายต๋องนะคะ ก็คือปลื้มกับต๋องนั่นเองนะคะ เมื่อกี้นักเรียนจะได้เพิ่มคำว่าระหว่างนะคะ และข้อต่อมาค่ะ ตั้งแต่ ฉายถึงว่าน ฉายถึงว่านนะคะ ตั้งแต่ฉายถึงว่านเลย มีใครบ้างนะคะ นักเรียนก็จะได้รู้คำว่าตั้งแต่คำว่าถึงนะคะ ตั้งแต่กับคำว่าถึง ตั้งแต่ฉายถึงว่านมีใครบ้าง อันนี้ก็นับมาเลยค่ะว่ามีใคร ก็มีฉาย โอ ว่านนะคะ นี่คือการเรียนรู้คำข้างซ้ายข้างขวาตรงกลาง ระหว่าง ระหว่างก็คืออยู่ตรงกลางนะคะ เหมือนกับนกเมื่อกี้นกอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างใครกับใคร ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะ และคำว่าตั้งแต่ ตั้งแต่คนแรกนะคะ คนแรกจนไปถึงคนสุดท้าย ตั้งแต่ถึงนะคะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องเรียนรู้นะคะอ่าทีนี้เรามาดูบ้างอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันมีชั้นอยู่ หนึ่ง สอง สาม สามชั้น จะมีคำถามว่าอะไรเก็บอยู่ชั้นอยู่ตรงไหน ชั้นสามชั้นประกอบไปด้วยชั้นบนนะคะ ชั้นบนมีลูกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยลูก มีลูกอะไรบ้างคะ มีลูกขนไก่เหรอ มีลูกขนไก่ มีลูกอุปกรณ์กีฬาต่างๆมากมายนะคะ ชั้นกลาง ชั้นล่างนะคะ ก็จะมีคำถามถามนักเรียนนะคะ เพื่อบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ก็จะถามว่าอะไรเก็บอยู่ชั้นบนข้างขวา นี่ก็หาชั้นบนสุดนะคะหนึ่ง สอง สาม ชั้นบนสุด ข้างขวามือขวามือของนักเรียนนะคะ ยึดนักเรียนเป็นหลักนะคะ ขวามือของนักเรียนนะคะ ขวามือของนักเรียนก็คือลูกอะไรคะ ลูกขนไก่นะคะ ต่อมาอะไรเก็บอยู่ชั้นบนข้างซ้าย ชั้นบนสุด แล้วก็ข้างข้างซ้ายนะคะ ชั้นบนสุดข้างซ้ายมือ นี่ข้างขวา นี่ข้างซ้ายนะคะ ลูกอะไรคะ ลูกปิงปองนะคะ เหมือนไกลๆเลยนะคะ ต่อมาอะไรเก็บอยู่ชั้นบนตรงกลาง ชั้นบนแต่ก็อยู่ตรงกลางคืออะไรคะ ลูกเทนนิสนะคะ ต่อมาอะไรเก็บอยู่ชั้นล่างข้างขวา อยู่ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่าง อยู่ขวามือ คือลูกอะไรคะ ลูกวอลเลย์บอลนะคะ ต่อมาค่ะ อะไรเก็บอยู่ชั้นล่างข้างซ้าย ชั้นล่างข้างซ้ายมือนะคะ ลูกอะไรคะ ลูกฟุตบอลนะคะ อะไรเก็บอยู่ชั้นล่างตรงกลาง ชั้นล่างตรงกลางคือลูกบาสเกตบอลนะคะ นี่คือการบอกตำแหน่งนะคะ ต่อมาค่ะเรียนไปแล้วนะ ต่อมาเรามาดูนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้การบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะคะ อาจจะใช้คำว่าข้างซ้ายข้างขวาตรงกลาง ข้างบนข้างล่าง ข้างหน้าข้างหลัง ถัดจากระหว่างตั้งแต่แล้วก็ถึงนะคะ เรามาดูการบ้านกัน การบ้านมีอยู่ในหน้าที่สอง สาม สี่นะคะ อยู่สามหน้า ง่ายๆค่ะ นักเรียนเห็นเพื่อนยืนอยู่หันหลังไหมคะ หันหลังกับหลังหันเห็นไหมคะ เขาบอกให้คนเดียวคือคนที่สามชื่อว่ามะลินะคะ คนนี้ชื่อว่ามะลิ แล้วก็ให้นักเรียนเติมชื่อนักเรียนแต่ละคนตามข้อความที่กำหนดและเติมคำตอบนะคะ เขาบอกว่าออมยืนอยู่ข้างขวาของมะลิ ออมยืนอยู่ข้างขวานะคะ ออมยืนอยู่ข้างขวาของมะลิ ขวามือมะลิอยู่ด้านไหนคะ ก็คืออยู่ด้านนี้นะคะ แต่ว่าคนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อออมนะคะ แล้วก็เขียนชื่อออมลงไป นะคะ ชื่อออมลงไปนักเรียนก็ต้องเขียน อ่านข้อข้อความตรงนี้นะคะแล้วก็จะต้องเขียนชื่อข้างบนให้ได้ก่อนนะคะจากนั้นก็มาเขียนเติมชื่อนะคะว่าใครอยู่ข้างขวาของใครนะคะเช่นก็บอกว่า ข้อที่หนึ่งนักเรียนต้องเขียนชื่อให้ได้หมดก่อนละกันนะคะแล้วก็มาเขียนชื่อข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะรู้ว่าใครยืนยืนอยู่ข้างขวาของใครนะคะคุณครูไม่อธิบายเพิ่มเติมนะคะเพราะอธิบายไปแล้วนะคะตรงนี้ก็นักเรียนต้องเขียนเขียนเขียนชื่อเพื่อนเอาเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะนักเรียนก็ต้องเขียนชื่อกองเชียร์สีฟ้าว่าใครอยู่ตรงไหนโดยนักเรียนต้องอ่านชื่อนะคะอ่านชื่อตรงนี้นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านเสร็จนักเรียนก็ไปเติมเช่นก็บอกว่าพลอยนั่งอยู่ข้างซ้ายของปูนข้างซ้ายนะคะพลอยนั่งอยู่ข้างซ้ายของปูนซ้ายมือของปูนนะคะนักเรียนนี่คือข้างซ้ายของปูนนะคะ พลอยนั่งอยู่ข้างซ้ายของปูนแปลว่าพลอยนั่งอยู่ด้านซ้ายตรงนี้คนนี้ก็ต้องเป็นพลอยนะคะ พอ ลอ อยพลอยนะคะ อยพลอย อ่านะคะเขียนชื่อได้เสร็จก่อนจากนั้นก็มาดูว่าใครนั่งข้างขวาของอันใครนั่งอยู่ข้างหลังของพลอยใครนั่งอยู่ระหว่างออมสินกับเข้มนะคะตรงนี้ให้เติมคำตอบเองนะคะดูเอาเองนะคะ ต่อมาหน้าการบ้านหน้าที่สี่นะคะหน้าสุดท้ายก็เป็นการเติมหมายเลขนะคะดูเอาเองนะคะนี่คือตู้เก็บอุปกรณ์กีฬานะคะนักเรียนมีชั้นบนชั้นกลางก็ชั้นล่างเขาบอกว่า ลูกกอล์ฟเก็บลิ้นชักชั้นล่างข้างขวา ลิ้นชักชั้นล่างนะคะชั้นล่างนี่คือชั้นล่างเห็นไหมคะขวาข้างขวาก็คือลิ้นชักหมายเลขเก้านะคะลิ้นชักหมายเลขเก้านะคะ นี้นะคะนักเรียนอ่านพยายามอ่านนะคะพยายามอ่านให้ได้ก่อนนะคะอ่านแล้วก็ต้องเติมให้ให้ได้นะคะทำการบ้านให้ได้สอง สาม สี่นะคะสาม สอง สาม สี่ สามหน้านะคะสามหน้าทำไม่ถูกทำไม่ได้นะคะตั้งใจเรียนนะคะวันนี้เจอกันแค่นี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ครูขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ